สมรสเท่าเทียมนะคะจากกลุ่มสมรสเท่าเทียม เดินไปเลยนะคะไม่หยุดนะคะเดินไปเลยไม่หยุดนะคะ เดินไปเลยนะคะไม่หยุดนะคะเดินไปเลยไม่หยุดนะคะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เดินไปเลยไม่หยุดนะคะเดินไปเลยไม่หยุดนะคะขบวนสีแดงมาเร็วมาก
อยากจะมาเว้ย World Top ร้อย and number one อ๋อ เอเธอร์นี่ เขาเดิน เขานะ เธออยู่หน้ากระบวน
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย รอบที่ รอบนี้รอบนี้รอบที่แปดใช่ไหมแปดโอเคโอ้โห
เดี๋ยวดูกัน เอาเมื่อกี้มันมีอยู่ข้างหน้านี่ น่ารักอะ น่ารักอะ อีควติ นะเมลี่เอส เขาน่ารักเขาแต่งตัวน่ารักมาก แต่งตัวน่ารักว่ะ แดนจาก Bangkok Pride อยู่ Born to be me นี่รถเลย หนี ก็มีรถนี้ แต่ละอัน เดี๋ยวเข้าไปดู เขาแต่งเหรอเขาแต่งออกมาอะไร มีเขียว Born to Spy and Born to King Generation คุย ห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ ไปดูข้างในกูจะถ่ายได้ป่าวะ เอ้านี่ทางเข้า ทางเข้าอยู่ตรงนี้เนี่ย ทางเข้า ผ่านตรงนี้ด้วย ผ่านด่านตรวจด้วย ต้องมาดูก่อน เอามาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูได้เปล่า เข้าไปได้เปล่า โอ้ลำบึกกับ มาสคูล่า
การรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสองพันสิบห้านะคะซึ่งปัจจุบันก็มี
เขาเรียกว่าอะไรวะต้องเรียกว่า
ใช้แล้วค่ะ
เก้งไทยสู้สู้เก้งไทยสู้สู้อย่างเงี้ย
รับรองการกำหนดเจตจำนงด้วยอัตลักษณ์ทางเพศสภาพค่ะแล้วก็การแสดงออกทางเพศสภาพและคุณลักษณะทางเพศ
มาดูก่อน เก้งไทยนะ ส่วนใหญ่ก็สุดยอด
ร่างพระราชบัญญัติรับรองเพศนั่นเองค่ะพี่เอก
เรียกง่ายๆว่าร่างพรบรับรองเพศนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะอย่างที่เราพูดไปว่าอยากทำให้มันดูเป็นเรื่องธรรมดาทั่วไป
เก้ง
ใช่ค่ะ
ที่เกิดขึ้นได้ ทีนี้ตัวร่างกฎหมาย
ร้อนจริงนะวันนี้ร้อนจริงมาก
ค่ะแก่ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีในการยื่นคำร้องรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพเพื่อเปลี่ยนแปลงเพศ
โอ้โห เฮ้ยทำไมมันอ๋อห้อยอยู่
และเครื่องหมายระบบเพศสภาพ อย่างเช่น sex and gender
โหชุดเนี่ย ชุดแสดงถึงอะไรอะ
หรือจะมีผลในทางกฎหมาย
ดูดิ สื่อถึงอะไรวะ
กฎหมายเนี่ยผ่านโดยจะสามารถเปลี่ยนคำนำหน้านามแล้วก็เครื่องหมายระบุเพศสภาพได้เลย
สื่อถึงอะไรวะ
ตั้งแต่ในระบบทะเบียนราษฎร์
โดนโดนทำร้ายเหรอ
ประชาชนของ
หรือยังไงวะ
เออเลิศมาก
เออเราสามารถยื่นได้เลย ยื่นเปลี่ยน
อันนี้กลุ่มมากลุ่มอะไรมิสเตอร์มิสเตอร์สมาร์ทเหรอ
ในสำนักงานเขต รวมไปถึงสถานกงสุล
เขาต้องเคยประกวดมาแล้วนะ
การฟ้องร้องต่อศาล
อันนี้มองไม่เห็น
มา
ใช่
เข้าไปดูอะ
ซึ่งหลังจากที่ยื่นแล้วค่ะพี่เน่งคำร้องขอดังกล่าวเนี่ยนายทะเบียนน่ะต้องจัดการ
โอ้
ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดแบบเดิมเพราะชุดไทยเนี่ยมาประยุกต์ให้ทันสมัยแล้วก็ใส่ได้ทุก
เปลี่ยนให้ภายในสิบห้าวันค่ะมาเดิมหลังจากที่เรายื่นขอการเปลี่ยนคำนำหน้าค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยการเปลี่ยนคำนำหน้าแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ตาม
เทศกาลทุกที่เลยไม่จำเป็นว่าจะต้องสงกรานต์ลอยกระทงเราจึงมาแต่งชุดไทยเพราะว่าจริงๆแล้วเราสองคนเนี่ยเป็นนักวิ่งนะครับไปวิ่งมาราธอน
ที่ อัตลักษณ์ระบุไว้ค่ะของตนเอง ทันทีนับตั้งแต่วันที่นายทะเบียนได้เปลี่ยนแปลงข้อมูลแต่หากนายทะเบียนมีการเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ผู้ร้องจะสามารถอุทธรณ์ได้ภายใน
เราก็ใส่ชุดแบบเนี้ยไปทุกๆอาทิตย์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ เชิญชวนว่า อุปกรณ์แบบเครื่องประดับไทยหรือ
โอ้
สิบห้าวันค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันเอามาใส่ได้ทุกวาระทุกโอกาสเลย
นับตั้งแต่วันที่ รับทราบรับคำสั่งนะคะจริงๆแล้วก็มีรายละเอียดมากมายค่ะสามารถศึกษาได้ในเว็บไซต์นะคะก็คือ
งานวันเกิดงานแต่งงานงานอะไรอย่างเงี้ยใส่ให้มันโลกรู้ว่าเนี่ยของไทยนะก็คือไทยเทมนะครับ อ่า
intersex thailand dot org
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
โห
Slash petition slash นั่นเองนะคะก็ search หาก็
ไทยแซ่บ
โอเค
เจอเลย ทีนี้ในเรื่องของกฎหมายนะคะต่อไปเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับ
ยังมีเรื่องที่จะพูดอีกเยอะ
โอ้โห
แต่ค่ะคุณอาทิเซียตอน
ว่ายังไงคะ
ชุดไทยนะนะแนวธีมชุดไทย ธีมชุดไทย เซเว่นเหรอเซเว่นมาด้วย โอ้โหเยอะมากอะ เยอะจริงไง
นาทีที่รอคอย
ขอลองขอลอง drag queen <laughs> I will survive อ่าอ่าจัดเต็มค่ะ ทีค่ะสุดยอดค่ะสุดยอด นี่ไงเขาเรียก drag drag queen นะ drag queen สุดยอดอ่ะ เป็นไง เก่งเก่งอายอะ คนละแบบนะอ้ายรัศมีมาเว้ย
ก็ต้องเกิดใหม่
เธอก็ถ่ายไปเถอะ
ว่าเกิดใหม่นะคะเป็นการเกิดใหม่อย่างภาคภูมิใจในตนเองค่ะที่ซ่อนเร้นไว้
เขาบอกให้เขาดิ เธอเธอเขาได้ เขาได้สามีต่างชาติ
แอล จี บี ที คิว ไอ plus เนี่ยผ่านรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม เขาได้สามีต่างชาติไปแล้ว
ภาคในการเป็นตัวเองด้วยนะคะ
มาดูมาดู
Drag Bangkok มี Lady
จะเดินแล้วอะนะ
Beyonce Thailand
ผมยังถ่ายไม่หมดเลย เดินแล้วอะอุ้ยคนนี้ คนนี้นางสาวป่ะ Universe นี่ไง นี่ไงเนี่ยน้องแจน Universe Pride Universe of Pride ไง น้องเขานะ เฮ้ย สวยนะ น้องไป สมสมชื่อ สมชื่อ น่ารักอ่ะ เฮ้ย สมชื่อเลยอะ สมมงอ่ะ สมมงอ่ะ สวยสวย
มันจะมีเหตุ
Miss Grand Universe of Pride
เราเริ่มต้นขบวนนะพี่เอกที่รถพยาบาลรถตำรวจค่ะแล้วก็เสิร์ฟด้วยธงดวงวันจากโรงเรียน
สวยว่ะ กระบี่ <laughs> กระบี่มาด้วยนะกระบี่เหรอ
สำนักงานเขตจตุจักร ต่อด้วย
ชาวกระบี่อะ
ก็คือ Born Again
ภาษาใต้ภาษากระบี่เนี่ยพูด <laughs> โอเคนะเราภาษาเดียวกันแหละ
แบบบิ๊กเลย ใหญ่แบบอลังการ
ภาษากระบี่น่ารัก
ขบวนจาก Drag Bangkok ต่อด้วย Lady Gaga Thailand ซึ่งจะมีแสดงครับมีการแสดงโชว์ Born This Way แยกวงวันและเพลง Born This Way ของ Lady Gaga ด้วยค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเราจะทำให้ย่าประทุมวันนั้นสนุก
แล้วเราไปดูในสนามกีฬา
เอาแบบ professional เลยนะคะ
สวย
ส่วนจากเพจน้องนะคะเพจทีมที่
เอ อ
สวยอะ
ดังที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เท่านั้นเสิร์ฟในอาเซียนค่ะแล้วก็ผลสมาชิกค่ะอินฟู
นะ
เออ
ในขบวนนี้มีอินฟูมาอีกกว่าแปดสิบคนนะคะพวกเขาไม่ได้มาธรรมดามาทีมต้องมีทีมมาด้วยนะคะสร้างข้อสี
โอ้โห
เอ
รุ้ง
อแต่ไม่สะโพกธรรมดานะย้อนกลับไป วาย ทู เค เออเพื่อกำจัดความไม่ปกติให้เราเป็นคนติดกระปกค่ะ ชีเสิร์ฟไม่พอ
ค่ะ
มีเลดี้
ให้เราเป็นคนติดกระปก
มี Lady Gaga ใช่ไหมคะมีบิยองเซ่ไทยแลนด์ด้วยนะ
ติดกระปก
โอ้ my god นะคะอย่างที่บอกว่านอกจากนี้นะคะเราก็จะมีธงอัตลักษณ์
เอ อ
ไปดูของ
ทางเพศมากกว่า ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ
ธงและธงไพรที่จะเดินถือต่อๆกันความยาวกว่า
อันนี้ของอะไรวะ มากัน สวัสดีค่ะ
สองร้อยสิบแปด
โอ้
สวัสดีค่ะ
Bangkok Pride เขาเสิร์ฟ
อืม
แล้วรู้ไหมคะพี่เหน่งว่าภายใต้ธงนะคะเราจะเห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ
active นะ ไม่ค่อยดีกว่า
โอ้ my god
มาก
เออต้องเรียนต้องมัน
เหมือนกับทุกคนถ้าเกิดไม่มา
ถ่ายอยู่นะ
อยากจะ walk in มาถือธงไพรของเราเลยนะ
สวัสดีค่ะ นี่มาของอะไร
ใช่ค่ะเป็น epic scene ในทุกปีเลยนะคะ
โบกธงนะ
ค่ะ
น้องก็ถือธง
แล้วก็ สำหรับนะคะธงนี้ถือเป็นธงสัญลักษณ์
เดี๋ยวดูภาษาก่อน
ทางเพศ
Neurodiver and Proud every
และธงมีความหมายในการเชื่อมต่อกับ
matter
แต่ละกลุ่ม
Special needs same right
รวมถึงเพศหลากหลายค่ะ ซึ่งเป็นการโอบรับ
Precaution High level กำลังกำลังอะไรสิ่ง
ซึ่งกันและกันโอบรับในแต่ละกลุ่มไว้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ แต่แน่นอนว่ารถนำ ขบวนในเวนนี้นะคะ
High level
ในวันนี้ได้รับการสนับสนุนค่ะจาก Amoja and J ทู ค่ะ เราสนับสนุนความหลากหลายและความแตกต่างของผู้คนเพราะเราเชื่อว่าความแตกต่างคือพลังค่ะ
ร้อนนะ แต่ ไม่มีฝนน่ะ
เช่นเดียวกับตัวของ
<laughs> คือน้องอะ
โอ้
Amoja and J
and
ก็ยังยิ้มเลยขนาดแดดแดดร้อนนะ
ซึ่งนะคะจริงๆแล้วนะคะก็ต้องบอกเอาไว้ว่า
สวัสดีค่ะ แดดร้อนน้องก็ยังยิ้มอ่ะ
ถ้าเกิดใครเดินในขบวนนี้นะคะ ก็จะแบบดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ร้อนมาก
อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาร่วมจอยกันนะคะ อันนี้เป็นขบวนแรก
อ่ายังไง
ขบวนแรก
แค่นี้เสิร์ฟแล้วนะขบวนแรกคือจึ้งแล้วนะเออ
ไปแล้วนะคะ แต่ขบวนต่อไปยังไม่ไปเราจะรอก่อนไหมหรือว่าเราจะรอดูอย่างไรดี
ยังไงก็ได้ เออ
โอ้ ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าแดดกลับมาอีกแล้วส่งขบวนเสร็จนะคะ
นะ
โอ้โห วันนี้เนี่ยเราเริ่มกี่โมงนะ
วันนี้แดดร้อนมาก
ตอนนี้ที่เราเริ่มขบวนกัน ประมาณสัก
น้อง
บ่ายสองนิดหน่อยใช่ไหมคะ
อืม
ปีนี้เริ่มที่โอ้เกือบบ่ายสามคุณพระ
เอา ปึ้ง
กี่กี่โมง
เวลากระเทยแล้ว
เวลากระเทย
วันนี้ปรับเป็นเวลากระเทยแล้วนะคะเออ
นะคะ
เวลากระเทยแล้วเวลากระเทย
ทุกท่านค่ะ
ปีปีที่แล้วกลับบ้านกี่โมงนะ โอ้
น่าจะ
โอ้
โหเวทีนี้ปล่อย
เก้งไทย
สุดท้าย
สุดท้ายอ่ะ
สู้ๆ
หกโมง
อันนี้มาดูดูทาง
Oh my god
แต่ปีนี้เรากระชับกระชับไงเพราะเรามีเวที
อืมทางเอ่อ
Pride Stage ที่ Central World ค่ะ
แบร์แบร์ฮักแบร์ฮัก
ใช่แล้วก็ยัง
อ่า
แบร์ฮัก
มีนะคะเวทีต่างๆ เท่าที่รู้
แบร์ฮักแบร์ฮัก
ก็จะมีตอนลิสเวย์
สวัสดี
อ่
ตรงแยก
ครับ
าค่ะใช่
ปทุมวันใช่ไหม
ร้อนนะ
ค่ะ
มีวงออเคสตรา
เออต้องมีพัดอะ
อ๋อ
มีอะไรโอ้โหตามระยะทางที่เดินไปเยอะมากๆอ่ะตอนนี้ถ้าสมมตินะคะสีไหนยังไม่พร้อมไปหลบแดดก่อน
ร้อนจริงๆ โคตรร้อนอะ เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยน
หลบแดดก่อน
โอ้มีมี
เพราะว่าแดดเริ่มมาอีกแล้วนะคะหลบแดดก่อนจะดีกว่านะคะไม่เช่นนั้นโอ้โหจะร้อนมากๆเลยทีเดียวนะ
มีไอ้นี่พัดพัดส่วนตัวด้วย กลุ่มเขานะ อืมสัก
ตอนนี้นะคะ ใครที่ไม่ไหวหลบแดดกันก่อนนะโอ้ยเห็นแล้วก็
The coefficients of brown and lame as a community
น่ากลัวมากๆเลยทีเดียว
เนี่ยกลุ่มเขา The future is lady boy ก็จะมีหลายอย่างมาก สวัสดีครับ อันนี้ชูอะไร ไปรษณีย์เหรอ <laughs> มาจาก post post office มาจาก post office นะ โหเยอะมากอะร้อนร้อนสุดยอด อันนี้อะไร stop bully นะ stop bullying ชูป้ายหน่อยอ่ะ อ๋อ แต่งชุดนักศึกษาตามอัตลักษณ์ทางเพศได้ น้องก็บอกนะนี่นะ freedom freedom gen and gen and เอ่ออะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ and freedom อ่ะ
ค่ะไต้หวันไต้หวัน
โอ้มีเชื่อเลยนะ
Pride right
อันนี้กลุ่มอะไรอะ
Oh
ภาษามือเรื่องเพศยังไม่พอ
ขอบคุณมากๆเลย Thank you so much
เราต้องมีภาษา มือที่พูดถึงตัวตนเรา
ออฟรอยไต้หวันเนาะ
ภาษามือพูดถึงตัวตนเรา
Yes, no so lovely.
อ๋อกลุ่ม
So lovely.
กลุ่มแบบว่าเขาเรียกอะไร disability นะ กลุ่ม disability
เรามีแมทมาเดเวอร์นะคะแม่
คนหูหนวกคือรากฐานของความเท่าเทียมไม่มีใครควรถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
ทีนี้นะคะสำหรับในช่วงนี้เองเราก็อาจจะเรียกว่าทยอยรอขบวนก่อนนะคะกันออกไป แต่ทีนี้งานนี้
เล เออสัญลักษณ์ love นะฮะ
ไม่ได้เลยเนาะถ้าเรา
รักพูดอย่างนี้เหรออ๋อรักรักคนอย่างนี้เหรอ
นะคะจากหลากหลายภาคส่วนจริงๆนะแล้วก็ทำให้เกิดงานนี้นั่นเองนะคะ
รักคนหูหนวกพูดอย่างนี้ โอเคครับ
ซึ่ง
Save the children
ที่เป็น Rainbow Power
we believe every child deserve a future
ในครั้งนี้ ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางกรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เด็ก
เสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะเมืองท่องเที่ยวที่สนับสนุนความเท่าเทียมและต้อนรับในทุกความหลากหลาย
save เด็ก อืม เรา
แอล จี บี ที คิว ไอ plus
นะ Save the children
Friendly Destination พร้อมที่จะเป็น Pride Destination ระดับโลกอย่างแท้จริงกับ Amazing Lovely
เด็กเกิดมาก็ ควรจะเลือก ลูกอะลูกเราเองอย่างเงี้ยเราก็เลือกลูกเราก็ควรเลือกเลือกเพศได้นะ
Festival ค่ะ
เลือกเพศที่จะเป็นอะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ Amoda and J คูค่ะ เราสนับสนุนความหลากหลายและความแตกต่างของผู้คน เพราะเราเชื่อว่าความหลากหลายคือพลัง
บี เอ็มเอ
เช่นเดียวกับ Amoda and J คูค่ะ
เพราะว่าทาง Amoda มีความหมายเท่ากับ
สีเขียวเลย
Cross for Future และ J คู่เท่ากับความหมายของ
กรุงเทพไง แน่นอนอยู่แล้วสีเขียว
Beyond Plastic ค่ะ
เจอผู้ว่าปะ
ต่อไปนะคะต้องขอขอบคุณทาง Durex นะคะ
เจอผู้ว่าปะ
เรื่องสิ่งที่ยิงได้
อ้าสานนท์นี่ว่ะ
ภายใต้แนวคิด Durex Autism
สานนท์อยู่นี่ กับเลขาเขา
ฟินต้องอินทั้งสองฝ่ายค่ะ
นี่นะ
ค่ะนอกจากนี้ต้องขอบคุณ
แสดงออกในความหลากหลาย
เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ Born to be Friend เพราะเราเกิด
เพิ่งหันมาทักทาย
เป็นเพื่อนกัน
ครับสวัสดีครับสานนท์นะ
เมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลฟ
สุดยอดนะ ห้อยแสดงออกอะไรบ้าง
และต้องขอขอบคุณค่ะหน่วยงาน
ไหน เสื้อกทมมี สี สี
Born This Way ครับ Born This Way
Born This Way เลดี้กาก้า เป็นลงที่เลดี้กาก้า
ศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเอื้อเฟื้อสถานที่
Born This Way วันนี้เออกทมกทมเออเขาเขาชูนโยบายอ่ะชูสามอย่างอะไรนะ
นิมิบุตรค่ะ
เจน
ขอบคุณสำนักงานจัดการ
ไม่รู้
เรื่องอะไรครับ
ทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
กทมชูชูสามอย่างอะไรบ้างนะ
พี เอ็ม ซี
เจน free and freedom อ่ะ
ที่บริเวณสยาม
เจนแล้วก็อะไร
อ๋อเราก็ทำทุกเรื่องครับ
ไม่ไม่สามสามหลักที่เราเรียกร้อง
Leader Connect ค่ะ
สยามสแควร์วัน
แบบดันเพดานอ่ะ
สนาม
ที่เราดันดันเพดานอ่ะสามสามสามข้ออ่ะ
บริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดผู้บริหารศูนย์การค้าสยาม
เจนเจนแล้วก็อะไรนะ ผมจำไม่ค่อย
อ๋อมันมี
สยามดิสคัฟเวอรี่และ
ผมดูบน
กฎหมายกฎหมายคำนำหน้า
สยามพารากอนค่ะ
ฮะ
บริษัทเซ็นทรัลพัฒนา
หมายถึง
กฎหมายใช่ปะ
จำกัดมหาชนเอื้อเฟื้อพื้นที่
กฎหมายที่กำลังจะผลักดันเพิ่มเติมใช่ไหม
เออเออ
ลานกิจกรรม
ก็มีคำนำหน้า
ดันดันดันขึ้นไปในเรื่องความหลากหลายทางเพศอ่ะที่เราดัน
ก็เนี่ยฮะมีเรื่องคำ
ศูนย์การค้า
อืม
นำหน้าที่ยังไม่จบแล้วก็เรื่อง
Center
อ๋อ
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุน
อาจจะมีเรื่องอาชีพอย่างเช่น sex worker หรืออะไรที่ที่เป็นอาชีพของเพศหลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
ในปีนี้มากๆเลยนะคะ
เรื่องอาชีพอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ เรื่องความหลากหลายในในอาชีพ
ใช่ใช่
ของคนหลากหลาย
เราสองคนน่าจะต้องลงไป
กทม
อ่า
ก่อนแต่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ
อ่าก็เจอกับอะไรวะ สานนท์หวังสร้างบุญนะ ก็โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์ อันนี้เป็นตัวแทนนะ ตัวแทนของโรงเรียนในกรุงเทพเหรอ โอ้โหเป็นตัวแทนนะเขตประเวศนะใกล้ๆบ้าน โรงเรียนมัธยมสุวิทย์เสรีอนุสรณ์นะ ของกทมโอเคนะ วันนี้สามอย่างอะไรบ้าง Parade Assembly จุดตั้งขบวนโอเคจบ ไปละ โอ้ เดี๋ยวลอง ไป น่าจะ โอ้เยอะมาก Born this way เนี่ยเสื้อเขาอ่ะ อืมแล้วมีกลุ่ม ยอด สมาคม หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะ โอเค บ๊ายบายครับผม ก็ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ กดติดตามมากด follow นะ I support the uh, diversity of the sex นะ and the L G B T Q plus. I I support in this channel. You play the follow and support me in some some time. Bye bye.